สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มานี่ครับ FC มาดูนะครับว่า
เก่า
ดูนะครับอ้าวมาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ
นี่นะฮะคือพี่เสือนะฮะ FC ทุกท่านนะ
มันเหมือนกับว่า
ดูพี่เสือนะครับ ดูพี่เสืออุ้ยแน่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 
คู่นั้นไปไหนแล้วล่ะ คู่นั้นไปไหน
ปวดมัน
ไปไหนล่ะ
อ้าวดูพี่เสือนะครับเฮ้ยพี่เสือทำอะไรอะ
อันนี้ของ
พี่เสือไลฟ์แล้วหลับนะครับ FC ไลฟ์แล้วหลับนะครับโอ้โห ดูนะครับ FC นะ ดูพี่เสือเรานะครับ หลับด้วยนะครับ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ หายดีแล้ว
ดูดิ
ยัง คะป้า
ดูพี่เสือนะครับ หลับอย่างเท่เลยนะครับนะ
สนิทมันมึนตึ๊ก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 อยู่นะคะ
นี่ครับแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับนะดูนะครับ FC ดูไลฟ์สดนะครับนะไลฟ์สดด้วยแล้วก็หลับด้วยนะครับ โห ดูสุดยอดมากเลยอะ ไลฟ์สดแล้ว หลับนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับนะ
นะคะเนี่ยเนาะ
นะครับ ดูบรรยากาศนะ FC ดูดิ ดูโค้ดผมนะ
ปกติ
หลับแบบโอ้โห
แล้วยัง
หลับเอาจริงๆเลยนะครับ พี่เสือ
ยัง
พี่เสือ เอาเรียกก็ไม่ตื่นนะครับนะ พี่เสือ พี่เสือเรียกไม่ตื่นนะครับ FC ดูดิเรียกไม่ตื่นนะครับ FC ทุกท่าน ดูดิ ดูดิครับดูดิ เฮ้ย พี่เสือหลับนะครับ FC ดู
ย้ำว่าพี่เสือไม่ได้แสดงมันคือความจริงล้วนๆตื่นมาต้องหายไม่ต้องตกใจเขานอนจริงๆ
นะครับดูดิโอ้โหหลับแบบ
เป็นปกติแล้วยังคะป้า
ดูดิ FC ดู
ยังค่ะ
ดูพี่เสือหลับนะครับ FC ดูนะครับ
วิ
หลับแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับดูดิ
วนิดาเยี่ยมเจริญนะคะหัวใจสร้าง
เฮ้ยพี่เขาไปอดหลับอดนอนมาจากไหนไม่ทราบนะครับเรียกก็ไม่ตื่นนะครับ
เสียงอะไร
พี่เสือ
เสียงอะไร
พี่เสือ พี่เสือดูนะครับดู FC ดูนะครับ ดูนะครับ FC
แมงเปรต
ดูนะครับ FC FC ดูนะครับ FC หลับแบบ นี่นะครับ นะครับได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม โอ้โห หลับแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ FC นะไม่พูดไม่จากับใครเลยนะครับ หลับแบบ สนิทมากนะ ดูนะครับ FC ดูแบบ เรียกก็ไม่ตื่นนะครับเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะ FC โอ้ดูพี่เสือนะครับนะ ดูดิ FC ดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ FC หลับอย่างเดียวนะครับ หลับได้หลับดีหลับแบบโอ้ นี่ครับ FC ดูนะครับ โค้ชผมนะครับ ดูโค้ชผมหลับนะ coaching หลับแบบสนิทมากนะ ลองเรียกอีกทีนะครับ FC พี่เสือ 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 อ้าวไม่ตื่นนะครับ ไม่ตื่นนะครับ FC โอ้ดูดิดูดิ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะครับ ดูดินะครับ FC ทุกท่าน โอ้ หลับสนิทเลยนะครับหลับสนิทเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศโอ้ดูดินะครับ FC หลับท่าหลับเท่มากนะครับ เอามือสองข้างนะครับ เป็นหมอนนะครับนะใช้หนุนหัว เข่าข้างหนึ่ง ชันอีกข้างหนึ่งเหยียดนะครับ เหยียดตรงนะครับ อีกข้างหนึ่งชันเข่าขึ้นนะครับนะ นี่ก็ดูนะครับ FC นะครับ <laughs> นี่นะครับ FC
สวัสดีค่ะ FC
ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC ดูนะพี่เสือหลับสนิทเลยนะครับ
เจริญนะคะหัวใจสีลงบวกบวกนะคะ แล้วก็มี
โอ้ยหลับแบบเท่ๆนะครับ ดู
จานะคะเชียงเจริญสวัสดีค่ะ
บรรยากาศในการหลับเท่ๆของพี่แกนะ เรียกหลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่ตื่นนะครับนะ
แล้วก็หนาวหนาว
นะครับ นะครับ
ไหมคะหนาวค่ะหนาว มาแล้วก็
นี่นะครับดูดิ
ไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสหน่อย
FC นะ นอนนิ่งเลยนะครับ นอนนิ่งมากเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกๆท่านนะ
แล้วก็ขอบคุณ
หลับแล้วหลับอย่างมากเลยนะครับ ดูดิ เดี๋ยว ดูนะครับ ดูเสียงกลนะ FC ดูเสียงกลนะ
เข้ามาแล้วมาเห็นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนอนหลับฝันดีนะ ขอให้หมดทุกหมดโศกทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะเข้าไปชมช่องแม่คำสายได้เลยนะคะ แล้วก็มีต้นฮักยังไลฟ์อยู่นะคะ
นี่ครับ
เสือพาไปหลับ
<laughs>
แล้วพอไปเห็นแม่คำสายอ้าวหลับเลย
นี่นะครับ นี่นะครับ ดูพี่ผมนะ ดูโค้ชผมนะครับ FC ดู หลับแบบสนิทมากเลยอะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะครับนะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนะครับ
เข้าไปกดติดตามเข้าไปชมได้นะคะ
ดูดิ หลับแบบท่าเท่ๆนะครับ นี่นะครับ โอ้ยหลับยาวมากนะครับ FC นี่นะครับ FC ดูนะ หลับแบบ
200แล้ว
นี่นะครับดูนะครับ FC หลับแบบ
ฮัลโหลค่ะ
เงียบมากนะครับคุณช้างน้อยก็สวัสดีนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอครับคุณหนิง ขอบคุณมากนะครับ ดูดิ
ดูลายไปลายไปตามันลืมไม่ขึ้นค่ะ
แม่ไปนอนได้แล้ว
เลยว่า
นะครับนี่นะครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็จะลงแล้วนะคะ ก็
นี่แล้วไอ้นี่เท่มากเท่มาก
ยังอยู่ในหน้าบ้านลุงพลนี่แหละ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพี่ผมนะ แน่นี
ก็มันมีอันนี้ใส่ค่ะมีผ้าห่ม
่ ท่ายิ้มท่ายิ้มโอ้ยวันนี้พี่ผม
ก็หมวกก็ลืมเอาออกมานะคะ
นี่ครับโอ้ดู FC
มันมีไฟ
ขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับโอ้ย
ต้นฮักเรียกเสือไปนอนได้แล้ว
ฮะ
จ้าจ้า
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับอ้าวตื่นแล้วเหรอพี่ผมเรียกตั้งนานพี่ไม่ตื่น โห เรียกหลายรอบแล้วอะ
ใช่เหรอไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลย
เฮ้ยเหรอเฮ้ย
อืม
แสดงว่าพี่นี่หลับแบบสลบสลายมากเลยอะ
ใช่จริง
ก็แล้วไอตอนกลนอะเป็นยังไงบ้างโหเพิ่งมาตื่นนะตอนนี้โห
เออ
นี่นะครับดู
ไป
เพิ่งมาตื่นนะครับ FC โหโอ้ยนึกว่าจะไม่ตื่นซะแล้วผมเรียกตั้งหลายรอบ
กลับบ้านเรา
นี่นะครับก็เป็นไป
ส่องไลฟ์
เนาะ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ FC แป๊บหนึ่งนะครับ FC ก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ